สวัสดีค่ะ พี่หญิงเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะพระนครฮอนด้าออโตโมบิลสาขาเกษตรตัดใหม่นะคะ วันนี้พี่หญิงจะมานำเสนอในส่วนของ All New City ตัวนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องออปชันการพับเบาะค่ะ ของเรามีในส่วนของ 4 โหมดค่ะ เดี๋ยวเราลองมานำเสนอกันเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ขนาดพี่หญิงยังไม่พับเบาะยังกว้างขวางขนาดนี้เลย เดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปชมในส่วนของการพับเบาะมันจะกว้างขวางกันขนาดไหน มาลองดูในส่วนของโหมดแรกกันเลยค่ะ Utility Mode เป็นโหมดแบบอเนกประสงค์ค่ะ มาดูกันในแบบของที่ 2 กันค่ะ เป็น Tall Mode เป็นในส่วนของวางแบบสูงนะคะ มาในส่วนของแบบที่ 3 ค่ะ รองโหมดแบบยาว ในส่วนของแบบที่ 4 นะคะ Refresh Mode เป็นในส่วนของแบบพักผ่อนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วิธีการพับเบาะแบบ4หมวด ที่พี่หญิงได้นำเสนอไป กว้างขวาง สบาย ครบทุกอเนกประสงค์ทุกๆอย่างเลยนะคะ อย่างนี้จะไม่จับไม่จองกันได้ไงคะ ถ้าสนใจสอบถาม แอด Facebook หรือไลน์ส่วนตัวมาได้เลย ที่ปรึกษาฝ่ายขายของเราพระนครฮอนด้าตัวบิวสาขาเกษตรใหม่ ยินดีให้บริการค่ะ